สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru นะครับ พร้อมกับการสอนวิธีการเล่นรูบิก สามคูณสามคูณสาม ขั้นพื้นฐานนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่หก แล้วใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ อี พี ที่หก นี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ ตรงนี้เขาเรียกว่ามุมบนนะครับ มุมบน ตรงนี้ขอบมุมบนให้ถูกนะครับ อย่างนี้เขาเรียกถูกนะครับ มุมบน อย่างนี้ถูก อันนี้อันนี้เสร็จเลย นะครับ อันนี้ก็ถูก ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ถูกนะครับ มุมบน เดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไงนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือ เราก็มาดูว่า มีด้านไหนเสร็จไหมอ่านี่ด้านน้ำเงินเสร็จ เราก็จะทำให้มันเสร็จคำว่าเสร็จคืออาจจะไม่จำเป็นว่าตรงนี้ต้องถูกก็ได้ ดูตรงไหนเนาะลูกไหนอ่าอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเสร็จครับ แต่มันไม่ได้เขียวเป็นเขียวหมด โอเคนะครับ เรามาดูว่าด้านไหนเสร็จ เนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จเลย รอสูตรจบ อี พี ที่เจ็ดเลย ถ้าทำอย่างนี้ได้รอ อี พี ที่เจ็ด แต่ถ้าไม่ได้ปุ๊บ อันนี้มีถูกด้านหนึ่งสีแดง อันนี้ด้านหนึ่งคือสีน้ำเงิน มาดู อันนี้ไม่ถูกเลยครับ เห็นไหมด้าน มุมไม่ถูกเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าไม่ถูกเลยทำยังไงอ้าวโอเคนะครับ สูตรมีอยู่ว่านะครับ เดี๋ยวทำตามเลยนะครับ ให้เอาขาวหันเข้าหาตัวเอง นะครับจำไว้นะ ขาวหันเข้าหาตัวเองนะครับ แล้วก็หมุนตามเลยนะครับ ขาวหันหน้าเข้าหาตัวเอง หมุนตามนะครับ หมุนขวาสองครั้งครับหนึ่ง สอง ล่างสองครั้งครับ หนึ่ง ล่างมาทางขวาสองครั้งครับ แล้วก็ขวาขึ้นครับหนึ่งครั้ง บนไปทางซ้ายหนึ่งครั้งครับ ขวาลงหนึ่งครั้งครับ ล่างไปทางขวาสองครั้งครับหนึ่ง สอง ขวา บนหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ บนไปทางขวาหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วก็ขวา บนครับ ทีนี้เรามาดูด้านนี้จะเสร็จครับอ่าไม่ใช่ ด้านสีแดงจะเสร็จ จะมีหนึ่งด้านเสร็จแล้วครับ นี่เสร็จแล้ว พอหนึ่งด้านเสร็จแล้วก็สบายแล้วครับ ถ้าเราทำสูตรเมื่อกี้ครั้งหนึ่ง สองตัวนี้สองชิ้นนี้จะสลับกันจำไว้นะสูตรนี้ อี พี ที่หกใช้สลับสองชิ้นนี้นะครับ ใช้สลับสองชิ้นนี้ ชิ้นนี้จะมาอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมถูก ส่วนชิ้นนี้จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับสูตรนี้จะเป็นการสลับสองชิ้นนี้เดี๋ยวเรามาลองดู นะครับ ต่อเลยนะครับเอาสีขาวเขาหันหน้าเข้าหาตัวเองเอาด้านที่เสร็จไว้ด้านขวา นะครับด้านที่เสร็จไว้ด้านขวา แล้วก็หมุนตามสูตรครับ ดูนะครับ ขวาสองครั้งครับหนึ่ง สอง ล่างไปทางขวาสองครั้งหนึ่ง สอง ขวาขึ้นหนึ่งครั้ง บนไปทางซ้ายหนึ่งครั้งครับ ขวาลงครับหนึ่งครั้ง ล่างไปทางขวาครับสองครั้งหนึ่ง สอง ขวาขึ้นครับหนึ่งครั้ง บนไปทางขวาครับหนึ่งครั้ง แล้วก็ขวาขึ้นครับ โอเค เห็นไหมถูกเกือบหมด เดี๋ยวเราจะไปดู อี พี ที่เจ็ดกันแล้วเดี๋ยวเก็บตัวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวทำสูตรให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูลูกนี้นะครับขาวไว้ล่างแล้วดูว่าหน้าไหนเสร็จ ที่เห็นตอนนี้คือหน้าแดงเสร็จครับให้จำไว้เอาหันขาวเข้าหาเรา เอาหน้าที่เสร็จไปด้านขวา หมุนตามสูตรนี้ครับ ตามนะครับ ขวาสองครั้งครับบนขวาหนึ่งบนขวาสอง ล่างไปทางขวาสองครั้งหนึ่ง สอง บน หนึ่งครั้งครับ ขวาไปบนหนึ่งครั้ง แล้วก็บนไปทางซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ขวาลงครับ ล่างไปทางขวาสอง หนึ่ง สอง ขวาขึ้นครับ แล้วก็บนไปทางขวาครับ แล้วก็อาขึ้นครับ หมุนให้ถูกครับ เห็นไหม ถูกหนึ่งหน้าคือสีส้มอีกสามอันเดี๋ยวใช้สูตรจบโอเคนะ ต่อไปเอาอีกลูกอีกลูกอีกลูก อันนี้ก็แดงเสร็จ เขียวไม่เสร็จ น้ำเงินไม่เสร็จ ผมบอกแล้วจะทำสูตรสลับสองลูกนี้สองตัวนี้ตัวนี้จะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะอยู่ตรงนี้โอเค หันขาวเข้าหาหน้าหันขาวเข้าหาเราไม่เอาไว้ล่างแล้วนะหันเข้าหาเรา เอาที่ถูกไว้ด้านขวาถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีก็เอาไหนไปด้านขวาก็ได้แต่ถ้ามีถูกไว้ด้านขวาเราจะหมุนสลับสองชิ้นนี้ เริ่มนะครับ ขวาบนสองครั้งหนึ่ง สอง แล้วก็ ล่างสองครั้งหนึ่ง สอง ขวาขึ้นหนึ่ง บนไปทางซ้ายหนึ่ง ขวาลงหนึ่ง ล่างไปทางขวาหนึ่ง สอง ขวาขึ้นครับ แล้วก็ บนไปทางขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็ขวาขึ้น โอเคปรับสีส้มให้ถูกดึบอันนี้ก็ส้มเสร็จ โอเค เห็นไหม อี พี ที่หกคือการสลับสองชิ้นนี้ มาดูลูกนี้ ขาวไว้ล่างดูอันไหนเสร็จ น้ำเงินเสร็จขาวหันเข้าตัวเองเอาน้ำเงินไว้ด้านขวานะครับน้ำเงินไว้ด้านขวา นะแล้วเราก็จะหมุนสูตรอ่านะครับ ขวาเอาขวาขึ้นสองครั้งหนึ่งสอง ล่างไปทางขวาสองครั้งหนึ่งสอง แล้วก็บนขึ้นหนึ่งครั้งปึ๊บขวาบน นะครับ บนไปทางซ้ายหนึ่งครั้งปึ๊บ แล้วก็ขวาลงครับปึ๊บ แล้วก็ล่างไปทางขวาสองครั้งปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ขวาขึ้นปึ๊บ แล้วก็บนไปทางขวาครับปึ๊บ แล้วก็ อาขึ้นครับ อันนี้ไม่มีอันไหนเสร็จแต่ว่าถูกแล้วด้านข้างเดี๋ยวเราจะไปทำสูตรจบ ผมขอแนะนำนะครับเวลาหมุนนะครับถ้ามีสูตรขึ้น ดูตามสูตรนะครับอย่าดูตามที่ผมพูด ให้ดูตามสูตรให้มองสูตรแล้ว แค่หมุนมือตามลูกศรนะครับหมุนตามลูกศรแล้วมันจะหมุนได้ถ้าหมุนตามที่ผมหมุน มันจะงงนะครับมันจะงง แนะนำว่าให้มองสูตรนะครับ นะครับมองสูตรอย่ามองรูบิกนี่คือคำแนะนำสำหรับคลิปนี้การทำ ขอบบนให้ถูกก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์มีเนื้อหาสาระนะครับก็ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็ไปดู อี พี สุดท้ายคือ อี พี ที่เจ็ดเป็นการสอนวิธีการเปลี่ยนนะครับย้ายย้ายนี่ครับย้ายขอบบนนะครับ ย้ายสลับ นะครับย้ายขอบบน นะครับถ้า ถูกหนึ่งหน้าก็จะทำแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าไม่มีถูกเลย ก็จะทำสองรอบนะครับผมจะทำต้องทำสูตรนั้นสองรอบ นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ที่เจ็ดนะครับสำหรับ อี พี ที่หก ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย